โอ้นาคจ๋าสีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อน ต้องเอาจีวรมาห่มกาย ปฏิบัติแบบองค์ นึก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  ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัย เพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงยอม จะเป็นผู้นำและเดินตามธรรมะ นาคต้องลดละ จะขาพระครอง อย่าได้ทำชั่ว ทำตัวโสมม เคยสอนญาติโยม ทุกๆ วัน จะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้นและจากไปครองสิง เป็นแก่นสาร ทุกเช้าทุกเย็นและเคยเห็นนะทุกวัน จำต้องจากกัน ไปแสนไกล ไม่เอาผ้าเหลืองมาไว้ห่ม ทำให้ญาติโยมเลื่อมใส ต้องมาพลัดพราก เออนะพ่อนาคจากไกล สุดแสนอาลัย หัวใจผูกพัน สงสารพ่อนาค นึกนึกนึก สงสารพ่อนาคต้องจากแม่และจากพ่อจากแม่ จากหน้าหวานหวาน ยามเจ็บป่วยแล้วใครจะช่วยพยาบาล นมเนยเคยฉันตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใครจะแล คนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้า เพื่อนหญิงเพื่อนชาย ต้องไปไกลมานะ รวมทั้งสีกา มองหาไม่มี แอบมองหน้ากลา แอบมองหน้ากลา น้ำตาตกแต่ขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกันนานมานานปี นับตั้งแต่นี้ต้องห่างไกลแล้วขอเตือนสักนิดนะสักกิดละสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่าที่เรามั่นหมายศึกมาเมื่อไร แล้วจะให้ รางวัล ขอบคุณค่ะ ขอฝากบทเพลงกับราชินีลูกทุ่งนะคะแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะสักหนึ่งบทเพลงค่ะ อะนิด ค่ะ โอ้โหปลาบปลื้มใจจริงๆนะคะขอขอบพระคุณพวงมาลัยจากทุกๆโอ้ย โดนมงกุฎนางงามหนูนิดหน่อยเมื่อกี้พี่ต้า มอบมงกุฎใช่ไหมคะแล้วพี่ต้าก็บอกว่าวันนี้ร้องเพลงเพราะเอามงกุฎไปหนึ่งอันแล้วหนูก็สงสัยในใจนะคะว่า อ้าววันนี้ร้องเพลงเพราะแสดงเมื่อวานร้องไม่เพราะ วันอื่นร้องไม่เพราะวันนี้ร้องเพราะวันเดียว พอทุกวันไหมจ๊ะแม่จ๋า พอจ้า แม่แดงเดี๋ยวนี้เป็นดารานะคะ จริงมีคนขอถ่ายรูป นี่มีคนทักมาหาหนูบอกว่าเนี่ยทำยังไงดีต้นข้าวเครียดมากเลยหนูก็แบบเป็นห่วงแม่ใช่ไหมคะว่าแม่เขาเครียดเรื่องอะไร ก็เลยตอบแชทเขานะคะเขาบอกว่าสรุปเขาบอกว่า เครียดเต้นได้แรงไม่เท่าแม่แดงอายุเท่าแม่แดงพอดี แต่เต้นแรงไม่เท่าแม่แดงทำไงดีเครียด แม่แดงย้ายบ้านมาอยู่กับแม่ทองแล้วใช่ไหมคะเนี่ย ใช่จริงเหรอคะ อ๋อว่าแล้วมาเวลามาพร้อมกันเลยพี่ต้าเนี่ยค่ะเดอะแก๊งนี้นะคะเขาจะเป็นแบบว่า มาทุกงานนะคะมาให้กำลังใจหนูทุกงาน รักเขา <laughs> รักเขาอ่ะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็ทุกกลุ่มเลย ที่มอบกำลังใจมาลัยน้ำใจให้หนูนะคะ หนูสัญญาเลยนะคะพ่อแม่ว่ามาลัยน้ำใจนะคะที่พ่อพ่อแม่แม่ให้มามอบให้มานะคะ จะไปเป็นทุนการศึกษานะให้หนูในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่ๆชาวสุพรรณบุรี